สวัสดีครับผม พบกับเราฟังสมหญิงพาส้มโอครับ วันนี้พาช้างตกงานมาที่น้ำมูลครับที่น้ำมูลบ้านศาลานะครับผม เพราะว่าควานต้นให้มา
ไงนะ
<coughs> น้ำมูลนะครับ นี่ครับ ก็มากันหลายเชือกนะครับ ทั้งหมดมัน
จะไปที่แล้ว ต้องไอ้เบนมันจะกันเอง มาคือ ไอ้ที่เสียให้เออเนาะ เรียกไม่ขึ้นก็เสียประชาคำไม่ขี้แล้ว เกินแล้ว ไอ้แม่นบ่เยอะ แม่น
นี่ครับ
ไม่คนบ่เยอะ
มันอยากกลับทางเขา
มันอยากไปบ้าน
เพื่อน
<coughs> มันจะไปบ้าน มันไม่อยากอยู่ป่า
ตลาดกลับบ้าน วันนี้ยังไม่ตัดหญ้าเลย
อ้าวครับ เนี่ยครับ นี่ผูกไว้กลางทุ่งนาครับ วันนี้ไม่เข้าบ้านนะครับ วันนี้ยังไม่ได้เอาเขานะครับ สามเชือก นี่ ห้าเชือกนี่ก็จะกลับก่อนนะครับ นี่ครับผม มาน้ำมูลครับ ชาวช้างตกงานบ้านศาลาทั้งหมด 29 เชือกนะครับผม แต่มาวันนี้แค่ 14 เชือกนะครับ มาวันนี้ 14 เชือกนะครับ เดินหน้าก็จะชื่อเบิ้ลนะครับ ที่สองก็ศักดิ์สิริ ที่สามนุ่น น้องนุ่นนะครับ สี่ก็ไมเคิล ที่ห้าก็ส้มโอเรานะครับนะ หัวเราะ ฮะ ออนเอาจียวง โอ้ นั่นๆๆ พ่อควักลอยเนาะ เนาะ ไอ้ยามตื่นละ เจียงให้ห่างจีหนึ่งตื่นน่ะ ให้กลัวว่าบุญจ้างจะหนึ่งเนี่ย เฮ้ย ดีเนาะ ไปก่อนเจียงก็ได้กว่าเมื่อกี้ เนี่ย จูหน้าเนี่ย ลัดจูมาแน่เนี่ย บอล น่ะ ดิ่ง เนี่ย มาให้จวน <laughs> เออ หาไปก็ได้ก่อนเจียงอยู่ กลัวสุสลาบก็ละ กันมาเจียงรุ่นปืดๆ ไป รุ่นแนบก็ละ จะยกปลอกคือหนึ่งเนาะ แม่นบ่ แล้วว่าหน้าบ่จะกลมเลยฮะ ไอ้ยกจานไอ้สมยิงมาเลย ถ่ายคลิป รถ <laughs>
โอ้โห แล้วกูไปข้าวเว้ย
นี่ครับกลางทุ่งนานะครับผม นี่ยามน้ำยังมีนะครับ แล้วเหาะได้กว่าตู้เตือนวัวเหาะเจ้มบ่ไปกลำดู นะครับหลายไมเคิลครับ แฟนของพี่ส้มโอเราครับ เดินก่อนนู่นก่อนชื่อน้องนุ่นนะครับ ที่สองก็พลายไมเคิลนะครับเป็นแฟนของส้มโอเราครับผม ที่สามก็ พี่ส้มโอนะครับ ก็มาจากน้ำมูลนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ
คุณโดน90 บาท โดน90นะ ไอ้ที่นอนบี้เจ็บแล้วเนี่ย มีการเฮ้ย มีการเบี้ยอย่างนี้ไปขวด ครับเลย มาได้ไปขวดแล้วกี่ บุกกาแฟแล้วบุกกาแฟ เรื่องแก้วกี่ฮะ
เดินกลับบ้านนะครับผม
ก็นี่เนาะ
ก็ข้างหลังก็มีอีกหลายเชือกนะครับผม มีซับมงคลมีโดโด้ <coughs> แล้วก็มี ท
โอ้ย
องใบครับ
แอบพี่บอก
ทองใบ แล้วก็แม่ กำไลก็ แม่ผักบุ้งแล้วก็น้องสายฝนนะครับ อยู่หลังนะครับ นี้เราจะมาก่อนนะครับ นี่จะเดินมาก่อนกันครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับของหมู่บ้านศาลาเราครับ บรรยากาศยามเย็นครับ5 โมงกว่าแล้วนะครับผม5 โมงกว่าแล้ววันนี้พี่ส้มโอเรามืดหน่อยครับ ก็ฝานต้นมาช้าวันนี้เพราะว่ายังไปซื้อกล้วยซื้ออ้อยอยู่นะครับ นี่อยู่บนหลังช้างนะครับ อยู่บนพี่ส้มโออยู่บนคอพี่ส้มโอนะครับ นี่ครับ พี่ส้มโอเราจะสูงมากครับ สูงกว่า น้องไมเคิลนะครับ นี่ครับจะเดินกลับบ้านครับ ในครึ่งทางแล้วนะครับครึ่งทางแล้ว เหลืออีกครึ่งทางนะครับที่จะถึงบ้านครับ
มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ คนใต้ผู้ใดผู้นั่งเครื่องมาแก้ว เมื่อที่แต่ละเลี้ยงงัวแต่ละคน ตอนนั้นเลี้ยงงัว
นี่ครับบรรยากาศยามเย็นของหมู่บ้านเรานะครับหมู่บ้านศาลานะครับ นี่มาจากน้ำมูลกันนะครับผมไปเล่นน้ำไปอาบน้ำนะครับ พี่ส้มโอเราลงแล้วไม่อยากจะขึ้นนะครับวันนี้ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ลงมา เป็นเดือนแล้วมั้งครับที่ไม่ได้อาบแบบนี้ ที่เคยลงที่ การบินไทยก็ไม่เคยได้ลงเลย ก็ได้มาลงครั้งนี้ครับ ได้แต่ขีดน้ำสายยางนะครับ นี่ครับ เอ๊ะ <laughs> ถึงบ้านแล้วพี่ส้มโอเรา อ้าวพี่ไมเคิลน้องไมเคิลหนีแล้วครับ ทิ้งพี่ส้มโอแล้ว น้องไมเคิลเราครับ <coughs> นี่ครับผม ชาวช้างตกงานครับของหมู่บ้านศาลานะครับผม ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ นี่ครับ <coughs> มาจากน้ำมูลกันนะครับผม นี่ก็เดินตามทางมาแบบนี้แล้วครับเนี่ย กลางทุ่งนาก็จะมี มันจะมีน้ำหน่อยครับไม่เดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็เลยเดินนี้ดีกว่า คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ